ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูแนวทางการแก้ไขหรือว่าการซ่อมในส่วนของตัวปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ สำหรับเคสนี้เป็นตัวมือถือของตัว Vivo y สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้า สิบเจ็ด นะครับซึ่งมีลักษณะแนวทางการแก้ไขและก็การแกะเครื่องรวมทั้งการซ่อมที่เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวแพรต่างๆพวกนี้นะครับก็ใช้ตัวแพรเส้นเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็มาดูเคสตัวอย่างนะครับตรงปุ่มปุ่มนี้นะครับมันได้หลุดหายไปปุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นในส่วนของตัวปุ่มปิดเปิดเครื่องหรือว่าปุ่ม power นั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการเปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกนะครับเราก็มานำน็อตที่ยึดในส่วนของตัวครอบบอร์ดตัวนี้ออกนะครับเพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไปทำการปลดในส่วนของตัวสายแพรที่มีปัญหาออกมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสายแพรเส้นนี้นะครับ เราก็ทำการปลดในส่วนของตัวซ็อกเก็ตแพรออกมาได้เลยนะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆนะครับบางรุ่นที่ยังไม่เคยผ่านการแกะนะครับมันก็จะมีกาวอยู่นะครับเราก็ค่อยๆแซะแล้วก็นำในส่วนของตัวสายแพรออกมานะครับแต่ว่าในเคสนี้นะครับตัวเครื่อง เคยผ่านการแกะการซ่อมมาก่อนแล้วนะครับก็เลยทำให้เรายกในส่วนของตัวสายแพรเส้นนี้ออกมาได้ง่ายนั่นเองนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเมื่อเรารู้ว่าตัวแพรตัวนี้นะครับมันหลุดหายไปนะครับเราก็จะไปหาในส่วนของตัวปุ่มนะครับจากตัวแพรที่เป็นอะไหล่นะครับเพื่อที่จะยกออกมานะครับแล้วก็นำมาวางลงไปยังตัวแพรที่มีปัญหาหรือว่าตัวปุ่มที่มันหลุดหายนั่นเองนะครับ ครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องมือที่เราจะใช้งานกันนะครับ ก็ในส่วนของตัวเครื่องมือที่เราจะใช้งานนะครับท่านต้องมีในส่วนของตัวบัตรกลีนะครับหรือว่าตัวหัวแรงนั่นเองนะครับก็ท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับก็แนะนำสำหรับชุดเริ่มต้นนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อนะครับในส่วนของตัวชุดตามคลิปนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นชุดที่ราคาไม่แพงนะครับชุดนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับท่านสามารถที่จะใช้ได้ทั้งตัวหัวแรงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวลมร้อนหรือว่าตัว hot air ตัวนี้ได้ด้วยนะครับก็คือเป็นตัวเครื่อง ทู in วัน นะครับสามารถปรับในส่วนของตัวลมร้อนต่างๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับในตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกนะครับใช้งานในฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือกใช้งานในส่วนของตัวบัตรกลีเองหรือว่าเลือกในส่วนของตัวลมร้อนเองหรือว่าสามารถที่จะเปิดใช้งานพร้อมกันทั้งสองตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวสำหรับในตัวนี้นะครับผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ครับก็เป็นชุดเริ่มต้นนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าท่านไหนที่ต้องการแกะซ่อมมือถือด้วยตัวเองนะครับยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็สามารถที่จะทำการสั่งมาฝึกในการซ่อมมือถือได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการบัดกรีเองนะครับการยกนะครับการเป่า ไอ ซี ต่างๆก็สามารถที่จะทำได้ในเครื่องเดียวด้วยนั่นเองนะครับ ครับก็ถ้าท่านสนใจนะครับท่านก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อนะครับที่หน้าผลิตภัณฑ์หน้าช่องได้เลยนะครับหรือว่ากดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับใต้คำบรรยายนะครับแล้วก็สามารถกดลิงก์นะครับเพื่อทำการสั่งซื้อนะครับผ่านทาง Shopee ได้เลยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาทำการลงฟลักไปที่ตัวชิ้นงานนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการไล้ตะกั่วนะครับหรือว่าแต้มตะกั่วใหม่ลงไปนะครับ หลังจากที่เราได้ไล้ตะกั่วไปยังขาสองขาตรงจุดนี้นะครับขามันก็จะมีลักษณะลอยขึ้นมานะครับแล้วก็มีตะกั่วใหม่แต้มลงไปนะครับเป็นลักษณะเงาขึ้นมาตามคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะไปหาในส่วนของตัวปุ่มนะครับหรือว่าตัวแพรที่เป็นอะไหล่นะครับที่มันเสียแล้วนะครับเพื่อที่เราจะไปหาปุ่มแล้วก็ยกในส่วนของตัวปุ่มนะครับออกมานะครับเพื่อที่จะนำไปวางทดแทนปุ่มที่มันสูญหายนั่นเองนะครับ ก็สังเกตให้ดีนะครับตัวปุ่มมันก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับขาสองขาเหมือนกันนะครับเราจะยกในส่วนของตัวปุ่มตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็นำไปวางยังตัวสายแพรที่มันมีปัญหานั่นเองนะครับ ก่อนในขั้นตอนการยกต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับให้ทำการลงฟักหรือว่าน้ำยาประสานให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ก็นำในส่วนของตัวหัวแร้งมาวางยังที่รองนะครับความร้อนที่ใช้อยู่ในขณะนี้นะครับก็อยู่ประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย องศานะครับก็สามารถที่จะทำให้ตะกั่วละลายได้นะครับเราก็นำสายแพรนะครับตัวอะไหล่นะครับไปวางที่ตัวปลายหัวแร้งนะครับพอมันร้อนได้ที่นะครับตัวตะกั่วละลายเราก็ค่อยๆหยิบในส่วนของตัวปุ่มขึ้นมาตามคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับ ครับก็ในเคสตัวอย่างนี้เป็นตัว Vivo วาย สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้า สิบเจ็ด นะครับท่านก็สามารถที่จะนำไป ดี ไอ วาย นะครับหรือว่านำไปเป็นแนวทางในการซ่อมรุ่นอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราก็นำตัวปุ่มนะครับไปวางให้มันตรงนะครับขาให้มากที่สุดนะครับพอเรานำกลับไปวางยังส่วนตัวปลายหัวแร้งนะครับตัวตะกั่วมันก็จะวิ่งหากันนะครับเราก็ใช้เทคนิคนะครับในการใช้ปลายแหนบขยับเล็กน้อยเพื่อที่จะให้ตัวตะกั่วนะครับมันลงไปยังตัวขาให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆวางไปตามคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะได้ในส่วนของตัวปุ่มใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ลองใช้ปลายแหนบขยับดูนะครับ อาจจะใช้พวกกล้องต่างๆนะครับ แว่นต่างๆส่องดูนะครับ ว่าตัวขามันได้เชื่อมต่อกันดีหรือเปล่านั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ชิ้นงานมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปทำการทดลองประกอบ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องกันดูนะครับ ครับก็สำหรับท่านไหนที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ไม่มีในส่วนของตัวหัวแร้งต่างๆนะครับ ถ้าท่านเจอปัญหาในส่วนของตัวสายแพรลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะทำการหาสั่งซื้อในส่วนของตัวสายแพรยกเส้นมาทำการเปลี่ยนเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใน Shopee Lazada เองก็มีจำหน่ายนะครับ แพรเส้นนี้นะครับ ราคาหลักๆก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้ารวมส่งก็อยู่ประมาณ ร้อย กว่าบาทนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อยกแพรมาเปลี่ยนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ในเคสนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ประกบสายแพรตัวใหม่ลงไป แล้วก็เทสกดปุ่มดูก็จะเห็นว่าตัวเครื่องกลับมาใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับ ผมก็จะทำการลงกาวช่วยยึดไว้เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าตัวเก่าของลูกค้านะครับ ตัวสายแพรมันหลุดออกมาได้ง่ายนะครับ ก็ใช้กาวที่เราติดหน้าจอนะครับ แต้มลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็วางสายแพรให้มันลงล็อกครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับดูรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณเพื่อนสมาชิกช่อง วี บุรีรัมย์ ห้าสิบเก้า Channel ด้วยนะครับ ที่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามกันมานะครับ แล้วก็ท่านไหนที่เพิ่งแวะเข้ามารับดูรับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ภายในช่องยังมีคลิปแนวทางการแกะซ่อมมือถือมากกว่า หนึ่งร้อย รุ่นนะครับ แล้วก็มากกว่า ห้าร้อย คลิปให้ท่านได้รับดูรับชมเป็นแนวทางนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ก็เห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อชมคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับก็หลังจากที่เราได้ทำการเทสนะครับ ในส่วนของตัวปุ่มต่างๆนะครับ มันใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาประกบฝาหลังกลับคืนนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ เคสตัวอย่างตัวนี้นะครับ เป็น Vivo y สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้า สิบเจ็ด นะครับ ที่มีแนวทางการซ่อมเหมือนกันใช้แพรเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่ไปใช้เป็นรุ่นอื่นนะครับ ที่มีปัญหาก็สามารถจะนำแนวทางนี้ไปแก้ไขได้นั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ทำการประกอบในส่วนของตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ ก็มาทำการเทสในการกดปิดเปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนทำการส่งคืนลูกค้านะครับ ในเคสนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ต้องการซ่อมด้วยตัวเองนะครับ ต้องการฝึกในการบัดกรีต่างๆ การยก ไอ ซี ต่างๆนะครับ ตัวเครื่องเครื่องนี้นะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ สามารถทำได้ทั้งการบัดกรีการยกเปลี่ยนตูดชาร์จต่างๆ เปลี่ยนสายแพรต่างๆนะครับ รวมทั้งการยก ไอ ซี ต่างๆด้วยนะครับ ก็ทำการแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ